ไฟป่าโหมกลางไพรในคิมหันต์ ภัยมหันต์ผลาญชีวีไปหนักหนา เมฆหมอกดำเคลื่อนตัวในอาภา ในธาราเหือดแห้งมิไหลริน สวัสดีครับพบกับคนเล่าไพรในเรื่องดงสนธยาป่าสามเหลี่ยมลับแลตอนที่ 4เข้าสู่ป่าสามเหลี่ยมลับแล เหล่าคณะได้ย้ายแคมป์เพราะกลัวว่าฝูงเก้งอาถรรพ์นั้นมันจะมาอีกในตอนดึก เหตุการณ์ตึงเครียดแต่ยังไงก็ต้องมองรอยสังดำไม่ให้คลาดสายตา การแกะรอยตอนนี้จึงมีเพียงกันจองอย่างเดียวเพราะน้อยเลิงต้องคอยเดินนำหน้า และนายเลิศเจ้าแดงระวังหลัง เดินทางไปได้สักระยะก็พบกับหน้าผาด้านบน พอมีทางเล็กๆขึ้นไปและมีต้นไทรขนาดใหญ่อยู่บนผาหลายต้น น้อยเลิง จึงขึ้นไปสำรวจก่อน น้อยเลิงกล่าวขึ้น อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบน ว่านอกจากทางเล็กๆนี้ยังมีทางไหนขึ้นไปได้อีก ถ้าไม่มีหรือมีแต่ทางเดียว เราจะพักกันที่นี่เพราะอย่างน้อยถ้ามันจะขึ้นมา ที่จะทำร้ายเราก็ขึ้นได้แค่ทางเดียว มันจะง่ายแก่การป้องกันมากกว่าที่โล่งๆครับ คุณวิภพ ได้ลูกรีบไปรีบมาละ แล้วน้อยเลิงจึงวางของลงแล้วเดินขึ้นไป น้อยเลิงได้สำรวจอยู่ไม่นาน ก็ได้กลับมา น้อยเลิง เรารีบขึ้นไปข้างบนเถอะครับ ข้างบนเป็นผาสูงมีทางไต่ขึ้นเขาไป และถ้าจะขึ้นก็มีแต่ต้องผ่านทางเล็กๆนี้ ถ้ามันมาเราก็ระดมยิงตรงทางเล็กๆนี้เลยครับ แล้วอีกอย่างเลยผาด้านบนเป็นทางขึ้นเขาสูงชัน ผมพบเจอรอยสังดำข้างบนครับคุณพ่อ คุณวิภพ ปะเรารีบขึ้นไปกันเถอะ เมื่อสิ้นคำสั่งของหัวหน้าคณะชายอายุ54ปีอย่างคุณวิภพ ทุกคนจึงรีบขึ้นไป เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนก็ได้ตั้งแคมป์ก่อไฟไว้แล้วจึงนั่งพักกัน ส่วนเหล่ามือฉมังก็คอยฟังเสียงและเฝ้าดูอาการผิดปกติของป่าอยู่ตลอดเวลา หลังจากย้ายแคมป์ไปก็เหมือนว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีใครชะล่าใจไว้เลย น้อยเลิงเกิดอาการหิวจึงเอาข้าวกระป๋องมาอุ่นไฟใส่ท้องเพื่อบรรเทาส่วนคุณวิภพก็นอนไม่หลับบวกกับเห็นลูกสาวนั่งอยู่ข้างกองไฟ จึงลุกเอาหม้อทหารใส่น้ำแล้วตั้งไฟเพื่อชงกาแฟ ในระหว่างนั้นก็เกิดเสียงบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนหินเล็กๆไหลลงไปข้างล่าง น้อยเลิงฉงนใจเลยลุกเอาไฟไปส่องดูปรากฏว่าเป็นเก้งเขี้ยวยาวกำลังเดินขึ้นมากัน 3-4 ตัว แสงไฟกระทบตามันเป็นประกายแดงน่ากลัว น้อยเลิงไม่รอช้าระเบิดกระสุนใส่ทันที คนอื่นๆเมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ก็ได้ลุกขึ้นมาสมทบน้อยเลิงช่วยกันยิงเก้งผีที่กำลังขึ้นมา เสียงปืนดังสนั่นป่าอีกครั้งแต่แปลกที่ยิงมันตายล้มไปอย่างไรมันก็มาเพิ่มไม่จบไม่สิ้น จนทำให้น้อยเลิงสงสัยว่ามันมาจากไหนกันมากมาย ถ้ายังยิงต่อกันไปแบบนี้กระสุนคงไม่มีพอที่จะตามล่าสางดำต่อไปได้แน่ๆน้อยเลิงทุกคนช่วยกันยิงสกัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอหาวิธี เผื่อจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ ว่าแล้วน้อยเลิงก็ได้นั่งขัดสมาธิ แล้วพนมมือตั้งจิตอธิษฐานโดยพูดเป็นภาษาบ้านตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธาตุกายสิทธิ์พญาเหล็กไหลที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า ขอปกปักรักษาปัดเป่าอาถรรพ์สิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ให้หายมาลายสิ้นตัวเตอสาธุ เมื่อกล่าวจบก็มีแสงเป็นดวงแก้วผุดออกจากกระหม่อมของน้อยเลิงและค่อยๆลอยไปอยู่เหนือบนหัวเหล่าผีเก้งพวกนั้น ก่อนที่จะส่องแสงจ้า ไม่นานเก้งผีเหล่านั้นก็ได้กระโจนหายไปทีละตัวคนละทิศคนละทาง คุณวิภพครูวิภาและคนอื่น เห็นแบบนั้นก็เกิดความสงสัยในใจว่าอะไรที่น้อยเลิงปล่อยออกไปทำให้เก้งผีเหล่านั้นกลัวได้ถึงขนาดนั้น เมื่อเหตุการณ์ได้สงบลงแล้วดวงแก้วนั้น ก็ได้ลอยกลับเข้าสู่ตัวผู้เป็นเจ้าของทันที คุณวิภพ นี่คือสิ่งใดกันเลิงพวกเราไม่เคยเห็นลูกใช้เลย น้อยเลิงเกิดอาการกังวลขึ้นเพราะไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ ว่าตนนั้นได้เหล็กไหลตอนไปหุบผาควายตาย มีเพียงกันจอง ที่รู้ เพราะพบเจอด้วยกันแต่เหล็กไหลนั้นเลือกน้อยเลิงแทน เมื่อกันจองเห็นน้อยเลิงทำสีหน้ากังวลเพราะปิดบังเรื่องนี้มาตลอด กลัวครูวิภาน้อยใจกลัวคุณวิภพน้อยใจที่ปิดบังพวกเขา เหมือนไม่จริงใจต่อพวกเขา กันจองจึงเดินเข้าไปหาน้อยเลิงแล้วพูดขึ้น กันจอง บอกเปิ้นเปเตอร์เลิงเปิ้นหันกันหมดแล้ว บ่มีใครว่าหรอก น้อยเลิงจึงใจชื้นขึ้นแล้วจึงพูดออกไป น้อยเลิง ไปหาที่นั่งกันก่อนเถอะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไร แล้วทุกคนก็ต่างพากันไปนั่งข้างกองไฟ เพื่อฟังน้อยเลิงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง คือตอนนั้นที่เราไปหุบผาควายตายแล้วผมกับกันจองอยู่ยามกันตอนที่เราตั้งแคมป์ตรงปากถ้ำน้ำลอดคืนนั้นได้มีแสงบางอย่างผุดออกจากหน้าผาหิน ไหลลงมาผมกับกันจองจึงเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นก้อนเหลวๆลักษณะคล้ายแม่เหล็กมีแสงใสๆหุ้ม พอกันจองพูดบอกว่าถ้าเป็นสิ่งดีเพื่อมาหาเจ้าของเก่าหรือถูกชะตากับใคร ให้ลอยไปอยู่ในมือคนนั้น ปรากฏว่าสิ่งนั้นได้ลอยมาหยุดอยู่บนมือผมก่อนที่อยู่ดีๆจะหายวับเข้าไปในตัวผม ตอนนั้นผมตกใจและครุ่นคิด ว่ามันคืออะไรที่เข้ามาในตัวผม แล้วผมจะเป็นอันตรายหรือเปล่าแต่แล้วพอกลับมาแคมป์สักพัก ผมก็พบกับดวงวิญญาณถือดาบมาปรากฏต่อหน้าผมแล้วยืนคุยกับผม ว่าเขาเป็นคนปกปักรักษาของศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้ตอนนี้ได้ส่งมอบให้กับเจ้าของเก่าในชาติก่อนแล้ว แล้วของสิ่งนั้นก็คือเหล็กไหล เมื่อเขาปรากฏกายบอกผมเสร็จวิญญาณนั้นก็ได้หายไป ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าผมจะได้รับอันตรายใดๆก็ทำให้ผมปลอดภัยตลอดทั้งโดนเสือกัดตอนนั้นก็ไม่เข้าเนื้อหนัง และเมื่อเจออาถรรพ์เมื่อผมอธิษฐานก็สามารถล้างอาถรรพ์ได้ตลอด และเหตุการณ์รอบนี้ก็เช่นกันครับ ผมขออภัยด้วยที่ปิดเรื่องนี้ ผมหวังว่าวิภากับคุณพ่อจะไม่โกรธผมที่มีเรื่องปิดบังนะครับ ครูวิภา ทำไมวิภาต้องโกรธด้วย สามีเก่งทุกอย่างแบบนี้โกรธไม่ลงหรอกค่ะ คุณวิภพ อย่ากังวลเรื่องเหล่านี้เลยเลิง เรื่องแบบนี้รู้น้อยคนนะดีแล้วล่ะ พ่อไม่ได้เคืองอะไรลูกเลย พ่อแค่สงสัยว่าอะไรที่ออกจากตัวลูกไปก็เท่านั้นเอง เอาล่ะเรื่องนี้ก็ผ่านไปละเหตุการณ์ก็ปกติละ พวกเราพักกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้ตามรอยสางดำต่อ ทุกคนไปพักกันได้ คืนนี้ให้เลิศกับแดงช่วยอยู่ยามหน่อยนะ เลิงกับกันจองฉันอยากให้พัก เพราะเขาสองคนต้องใช้สมาธิตามรอย นายเลิศ ได้ครับคุณวิภพปล่อยเป็นหน้าที่ผมกับเจ้าแดงเองครับ พวกเราถ้าหิวกันก็หาอะไรกันกินไปก่อนนะคืนนี้คงหาอาหารอย่างอื่นกันไม่ทันแล้วล่ะ รอถ้าได้เจอจุดดีๆค่อยตุนเสบียงกัน ทุกคนต่างพยักหน้ารับคำคุณวิภพไป แต่ละคนก็มีอาการอ่อนล้าเพราะกว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ก็นานมาก ด้วยฤทธิ์อำนาจของเหล็กไหลที่แผ่อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ออกไปทำให้คืนนี้ เงียบสงัดไม่มีอะไรมารบกวนเหล่าคณะตามล่าอีก ค่ำคืนนี้ที่เงียบสงัด จนวังเวงนั้นก็ได้ขยับเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนเวลานั้น มาถึงเวลาเช้าเหล่าคณะได้ตื่นนอนและพากันเก็บของสัมภาระแล้วมุ่งหน้าออกเดินทางทันทีเพราะพื้นที่ที่อยู่ณตอนนี้ไม่ค่อยสะดวกสบายหุงหาอาหารลำบากเพราะไม่มีน้ำใช้ ทุกคนจึงเร่งตามรอยซึ่งต้องขึ้นเขาไต่สูงขึ้นไปตามรอยสางดำที่น้อยเลิงเจอ เมื่อยิ่งไต่ระดับขึ้นสูงไปอากาศก็เริ่มเย็นเยือกมีหมอกปกคลุม ไม่นานเหล่าคณะตามล่าก็ได้ขึ้นมาถึงสันเขาสูงชันมีลักษณะเป็นสันใหญ่ยาวต่อกันเป็นสันสามเหลี่ยมและแต่ละสันค่อนข้างยาวทำให้ป่าตรงกลางสันดูกว้างสุดลูกหูลูกตา น้อยเลิงนี่คงจะเป็นป่าสามเหลี่ยมลับแลที่คนบ้านปางดงเขาเล่ากันว่าเป็นป่าที่คล้ายป่าหิมพานต์ มีความลี้ลับพิสดารมากมายอยู่ในป่านี้ ดูรอยนั่นรอยสางดำใหม่มากเหมือนกับมันเพิ่งไปเมื่อกี้นี้เองครับ พอน้อยเหลิงชี้ให้ดูรอยนั้น ก็เกิดเสียงเป็นก้อนหินใหญ่หล่นลงดิน ก่อนที่จะมีร่างดำมหึมาพุ่งใส่นายเลิศ ด้วยความมือไวนายเลิศจึงรัวอากาศใส่ทันที จึงทำให้มันหยุดชะงักไปในจังหวะที่มันหยุดชะงักนั้นน้อยเหลิงก็ก้าวขึ้นหน้ามาและกำลังจะประทับบ่ายิง ไอ้ร่างยักษ์นั้นมันก็คือสางดำ เมื่อสางดำมันเห็นน้อยเลิงก้าวออกมามันก็ได้รีบกระโจนลงเขาด้านล่างไป ทางป่ากลางสันเขาสามเหลี่ยมนั้นทันทีแต่ละคนก็รีบมารวมกันทันทีหลังมันกระโจนหายไป กันจอง ดีนะที่นายเลิศมือไวรัวใส่มันทันทีก่อนที่มันจะถึงตัวจนมันชะงักแล้วก็โจนหลบไปถึงแม้ว่าจะไม่เข้าเนื้อหนังมันแต่ก็คงต้องจุกบ้างละรัวขนาดนั้น นายเลิศแต่ฉันว่ามันไม่ได้หนีเพราะมันจุกฉันว่าที่มันหนีมันอาจจะสัมผัสได้ถึงเหล็กไหลในตัวน้อยเลิง เมื่อกี้พอน้อยเลิงก้าวออกมามันเห็นปุ๊บมันรีบหนีเลย คุณพิภพ ฉันก็คิดเหมือนเลิศ เพราะวันนั้นที่มันบาดเจ็บก็เพราะน้อยเลิงแต่เสียดาย เจอมันแบบไม่ได้ตั้งตัวปล่อยมันพลาดไปอีกจนได้ ปะเรารีบตามรอยไปเถอะเมื่อกี้เราคงจะอยู่ใกล้มัน มันเลยคิดจะจัดการเราให้ลดจำนวนลง อาการบาดเจ็บมันคงจะยังไม่หายเพราะตอนมันวิ่งกระโจนไปเหมือนมันยังเป๋ๆอยู่ เมื่อคุณพิภพพูดจบเหล่าคณะตามล่าก็พากันเดินตามรอยสางดำลงเขาไป ยิ่งตามลงไปป่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นป่าทึบมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงพื้นป่าด้านล่าง จนแสงแดดเริ่มเบาลง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเริ่มใกล้เวลาเย็นแล้ว นายเลิศคุณพิภพครับผมว่าเราต้องหาที่พักก่อนเพราะดูจากท้องฟ้าแล้วอีกไม่เกิน2 ชั่วโมงคงจะค่ำแล้ว คุณพิภพ ทำไงดีแถวนี้ก็ไม่มีน้ำ ในระหว่างที่ทุกคนกังวลเรื่องน้ำเพราะน้ำที่ตักมาก็เหลือน้อยเพราะดื่มไปมากในการเดินขึ้นเขามา แดงก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง แดง นายนั่นตรงนั้นเป็นป่ากล้วยกับเถาวัลย์ทึบ ผมว่าอาจจะมีน้ำแต่เราต้องข้ามร่องนี้ไปดู กันจองจุดนั้นเขียวชอุ่มกว่าปกติผมว่าเป็นไปได้เราลองไปดูเถอะ คุณวิภพ ปะ งั้นลองไปดูกัน ทั้งทีมจึงพากันเดินข้ามร่องตรงไปบริเวณพื้นที่ราบตะพักกลางสันเขา พอไปถึงก็พบมีรอยสัตว์ป่าน้อยใหญ่เป็นทาง ทั้งทางเม่น หมูป่า เก้ง กวาง แม้กระทั่งเสือปะปนกัน ซึ่งเป็นสัญญาณว่ามีน้ำอยู่ตรงนั้นแน่นอน พอทุกคนเดินแหวกต้นกล้วยแค่ดงทึบเข้าไปได้ ก็พบหนองน้ำขนาดใหญ่ กว้างประมาณ15 เมตร มีน้ำเต็มหนอง น้อยเลิง โชคดีที่เจอน้ำ แต่ดูจากสีน้ำนั้นคงจะลึกอยู่ เพราะไม่ขุ่นไม่มีตะกอนลอยขึ้นมา แต่กลับใส ข้างบนใสแต่ข้างล่างเขียวจนมองไม่เห็นพื้นด้านล่างเลย เกิดมาก็เพิ่งเจอหนองแบบนี้ แปลกจริงๆ แล้วน้ำเหล่านี้มาจากไหนกัน ทั้งๆที่อยู่บนเขา แต่กลับมีน้ำขนาดนี้แปลกมาก แต่ถึงจะแปลกยังไง เราก็ต้องพักกันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ในค่ำคืนนี้ เพราะมีน้ำเพียงตรงนี้แล้ว ผมว่าเราพักกันก่อนถึงป่ากล้วยดีกว่า ตรงนั้นเป็นที่ราบนิดหน่อย ถึงจะเถาวัลย์เยอะ เราค่อยใช้มีดตัดทิ้งเอา คุณวิภพ ดีดีดีเอาตามที่เลิงว่าแล้วกัน แล้วทั้งหมดจึงเดินกลับไปตั้งแคมป์ณบริเวณนั้น ใช้เวลาไม่นาน แคมป์ก็ได้ถูกตั้งจนเสร็จ กองไฟถูกจุดขึ้นกองใหญ่กองเดียว น้อยเลิง คืนนี้เราต้องอยู่ยามเข้มเป็นพิเศษ เพราะแถวนี้รอยสัตว์มากินน้ำเยอะ เราอาจจะเจออะไรแปลกๆ เหมือนกับเก้งผีเหล่านั้นได้อีก เวลาเริ่มพลบค่ำ นายเลิศและแดงพากันไปตักน้ำเพื่อจะเอามาใช้สอยทำอาหาร แดง นายครับ นั่นมันปลาดุกนี่ครับ อยู่ตรงตื้นๆริมหนอง นายเลิศได้เดินเข้าไปดู นายเลิศ เออ ใช่ว่ะ เขาสูงอย่างนี้ ปลามันมาจากที่ไหน ทั้งสองก็ต่างสงสัย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อตักน้ำเสร็จจึงเดินลัดป่ากล้วยกลับแคมป์ แสงอาทิตย์หมดลง เป็นเวลายามค่ำคืนเข้ามาเยือน ต่างคนก็ต่างเอาอาหารแห้งมาอุ่นไฟ กินกับข้าวสวยที่หุงเสร็จ ความอ่อนล้าจึงทำให้ทุกคนชะล่าใจไปชั่วครู่ ในระหว่างที่กำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ อยู่ๆก็มีร่างเงาดำลอยข้ามวง พุ่งใส่ครูวิภา น้อยเลิงไม่รอช้าด้วยสัญชาตญาณการเป็นพราน จึงใช้มือค้ำดิน พุ่งตัวถีบเงานั้น ก่อนถึงตัวครูวิภาอย่างแรง จนเงานั้นกระเด็นห่างไป ในจังหวะนั้นน้อยเลิงก็ถึงตัวครูวิภาเพราะไม่ได้อยู่ไกลกันมาก แล้วจึงชักจุด38 M10-7 จากเอวครูวิภาเล็งใส่ร่างนั้นทันที กดไป3 นัด ด้วยระยะไม่ไกลมากและทุกอย่างรวดเร็วกระชั้นชิดไปหมด กระสุน3 นัดไม่พลาดเป้าทำให้ร่างนั้นล้มฟุบลงไปทันที ทุกคนที่แตกตื่นก็ต่างเดินเข้าไปดูว่ามันคือตัวอะไร พอเปิดไฟฉายดู แดงก็อุทานขึ้น แดง ที่น้อยเลิงถีบนั่น มันเสือดาวเลยนะนั่น ถีบกลิ้งเป็นลูกขนุนเลย น้อยเลิง ดีที่วิภาไม่ได้ปลดจุด38ไว้ พกติดเอวตลอด ไม่งั้นคงวุ่นวายมากกว่านี้ พวกเราเองก็ชะล่าใจ ไปเอาปืนพิงไว้ห่างมือนั่งกินข้าว เพราะไม่คิดว่ายังหัวค่ำอยู่คงไม่มีอะไร ในเมื่อมันจบชีวิตที่นี่ ผมว่าเราก็ชำแหละทำเนื้อเค็มไว้เป็นเสบียงซะ คุณวิภพ ดีเหมือนกัน เรายิ่งไม่มีเวลาล่า เพราะต้องคอยตามล่าสางดำไม่ให้คลาดสายตา แดงกับกลุ่มคนแบกเสบียง ช่วยจัดการเนื้อเค็มด้วยนะ ให้แดงเป็นคนดูแลเรื่องนี้แล้วกัน เกียนได้เดินมาหาน้อยเลิง และจึงพูดขึ้น คุณน้อยเลิงสติดีมากจริงๆ ยิงปืนแม่นและยังไวอีกด้วย น้อยเลิงไม่ถึงขนาดนั้นครับ แค่เหตุการณ์มันพาไปนะครับ น้อยเลิงนั้นได้ตอบกลับไป ด้วยความถ่อมตัว ต้องขอจบตอนที่ 4 ก่อนนะครับ งานหลักผมช่วงนี้ ยุ่งมากไม่ค่อยได้ทำเรื่องเล่า ผมอาจจะลดเวลาเล่าลง แต่จะลงคลิปไวขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 5 สวัสดีครับ